ซึ่งเป็นโจทย์ที่สำคัญมากๆค่ะนั่นก็คือโจทย์ที่จะตอบคำถามได้โดนใจแฟนๆที่สุดเพราะว่าน้องๆเนี่ยมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายและยังต้องเจอกับนักข่าวสื่อต่างๆที่มาสัมภาษณ์แต่ใครจะมีไหวพริบในการตอบปัญหาได้โดนใจที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะเราเลือกเราเลือกแฟนคลับของน้องๆให้เป็นตัวแทนในการถามนะคะใครคะอ้าวคุณป้าค่ะคุณป้าอยากถามขึ้นมาก่อนเลยค่ะคุณป้า
อ๋อฮะ
อ่าอีกหนึ่งท่านเป็นใครดีคะยกมืออ่ะน้องผู้หญิงน้องผู้หญิง น้องคนสวยนี่ถามก่อนคุณป้าชื่ออะไรคะ
คุณป้าชื่อออนภาค่ะ
โอ้โหชื่อออนภาเสียงหวานมากคุณป้า คุณป้าออนภาค่ะคุณป้าเป็นแฟนของใครคะ
แฟนคลับน้องบอยค่ะ
เป็นแฟนคลับ ชอบชอบอะไรในตัวน้องบอยคะ
ทุกครั้งที่น้องบอยออกมาแสดงคอนเสิร์ตน้องบอยจะต้อง เข้าไปกราบพระบรมสารีริสลักษณ์ในห้อง Voice ใช่ไหมคะ
อืม
ทุกครั้งเลยน่ารักมากค่ะ
แสดงความกตัญญูแล้วก็เคารพรักนะคะ
ค่ะ แล้วก็ดูจะรัก เครื่องดนตรีทุกชิ้นที่อยู่ในห้องซ้อมดนตรีนะคะ
อืม อืมก็เลยประทับใจในตัวน้องบอยตรงนั้น
ค่ะ ก็หลายอย่างรวมทั้งจุดนี้ด้วยค่ะ
เอาละค่ะนะคะคุณน้องล่ะคะคุณน้องชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อโบค่ะ
น้องโบน้องโบอยากจะถามใครเป็นพิเศษคะ
ถามพี่ต้าแล้วกัน
อ่าถามพี่ต้าโบถามว่า
อ่า สเปคของพี่ต้าเป็นยังไงบ้างคะ
ส่งมาที่ฉันฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง ขอให้นิสัยดีนะครับมีเวลาให้ผมก็ ตาโตผมยาวไม่ใช่แล้ว
คำถามของคุณป้าค่ะคุณป้าออนภา
ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามน้องบอยว่า
คุณป้าทราบว่าบอยเคยพูดว่าสเปคของน้องบอยเนี่ยต้องเป็นสาวผมยาวตาโต ถ้าอย่างป้าเนี่ยผมยาวตาตี่
ผมยาวตาตีจะได้ไหมคะบอย
คือผมรักทุกคนครับ
ตอบว่าบอยรักทุกคนนะคะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็ได้นะคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าอายุน้อยกว่านี้หน่อยจะดีไหมคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะคุณป้านะคะไม่เป็นไรไม่ได้อยู่ที่อายุค่ะบอยตอบว่า
ครับ
ถูกใจไหมคะถูกใจไหมคะน้องๆอ่ะยังไม่จบน้องอีกอ่ะโอเคน้องถามอีก
ยังไม่จบ คำถามสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
อยากทราบว่า อยากถามพี่ตุ้ยค่ะ
อ่า
อ่าถามว่า
ผู้หญิงในข่าวอะค่ะที่ถ่ายกับพี่ตุ้ยเนี่ยใช่หวานใจหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่อง ก็รู้จักกันครับผมรู้จักกันแต่แต่สำหรับรูปนั้นคือถ่ายไว้นานแล้วครับ ครับผมแล้วก็บวกกับเอ่อมาเข้าบ้าน เอ เอฟ ครับก็เลยก็เลยก็เลยว่าไม่จะห่างๆกันไปไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาครับผมก็เลยทำงานครับครับผมทำงานอย่างเดียว
ตุ้ยตุ้ยสบตาเหมือนให้ช่วยนะ จะตอบแต่สบตาที่สุดฤทธิ์
ช่วย
พี่พี่มีระเบิดฮาโตริเอาไหม ระเบิดควันอะ
พี่พี่แท่งเขาใช้มุกนี้ตลอดเลยตุ้มแล้วหาย
ระเบิดควันแล้วก็ไปเลย ไม่ยาก
ขอขอบคุณนะคะคุณป้าออนภาแล้วก็น้องโบมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่จะต้องเจอแน่นอนนะครับ
ค่ะ
นะฮะเวลาออกมาสู่โลกความจริง
เออจริงๆแล้วเนี่ย
เอ๊ะแล้วเราจะมีการให้คะแนนหรือเปล่า
ให้คะแนนค่ะก็เมื่อกี้วัดจากเสียงกรี๊ดค่ะเสียงกรี๊ดของบรรดาแฟนคลับ
เอาเหรอ อ๋อฮะ ครับ
อ่ะเริ่มจากน้องบอยก่อนใครถูก
นิดนึงครับนิดนึงขอนิดนึง
น้องต้าล่ะ โอเคโอเคเชื่อแล้วค่ะเชื่อว่ารักจริงเชื่อแล้วค่ะ
รักกันทุกคนเลย
เชื่อค่ะเชื่อว่ารักจริง
อันนี้นะฮะดังมากแต่นี่ดังนานครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ขอเลือกให้ ดังนานๆแล้วกัน อ้าวเรามาสรุปคะแนนนะคะ เอ เอฟ ของเรานะคะทีม A สามคะแนนทีม B สามคะแน
อ่า
น เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ เอ เอฟ ของเราก็เสมอค่ะบ้านรัก เอ เอฟ เอยของเราเสมอค่ะ
ครับผม ผมขอจบแค่นี้ดีกว่านะครับไม่อยากมากกว่านี้เดี๋ยวจะมีใครแพ้ใครชนะ
ค่ะ อืมก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆที่มาร่วมสนุก
เพราะว่าเรารักทุกคนแหละ
ความฝ่าฟันโจทย์โหดมันหินของเรานะคะ
อ่า
วันนี้ค่ะขอสรุปค่ะว่าแม่หมอหน่อยบุษกรขอฟันธงค่ะ ว่าน้องๆของเรานั้นอนาคตรุ่งแน่นอนในวงการบันเทิง
หนทางก็พิสูจน์มานะครับ กาลเวลาพิสูจน์คน
อืม
นะครับหลายคนตรงนี้เริ่มก้าวแล้ว สู่ความจริงนะฮะมีน้องๆหลายคนเริ่มทำเทปแล้วกำลังจะออกผลงานด้วยมีใครยังไงกันบ้างครับ
อ๋อทำเทปกันแล้วด้วย ไหนลองเล่าสิคะ
ไหนที่เล่าเรื่องงานหน่อย
ตอนนี้ก็เรากำลังทำอัลบั้มรวมอยู่ครับ
ฮะ
ชื่ออัลบั้มว่า
School Bus ค่ะ
ครับ แล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมครับพี่ดา
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อว่า ชื่อว่า
ยู บี ซี AF3 School Bus in Concert ครับ ที่ Impact Marina เมืองทองธานีวันที่
อืม
สิบสี่ ตุลาคมครับผม
โอ้โห
อืม
แฟนๆ ก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อยากได้ยินเพลงใหม่
อ๋อ
ที่เป็นของตัวเอง
อ่า
นะฮะ
จัดให้นะคะเอาละค่ะ
จัด
เดี๋ยวรักเอยของเรานะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ
นะครับ
ลาไปพร้อมกับเพลงเพลงของน้องๆ เอ เอฟ นะคะอืมวันนี้
ครับผม ค่ำคืนนี้สนุกมากนะฮะนอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับ
สนุกมาก ค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนครับ